ถ้า การแข่งขันพร้อมแล้วเราก็จะเริ่มทยอยที่จะมอบถ้วยรางวัลนะครับผม ถ้วยไหนพร้อมก่อนนะครับผ่านครบก่อนเราจะมอบกันก่อนนะครับ
น้องคุณหนูของเรานะฮะ วันนี้ให้ใจความสนใจการวิ่ง
วิ่งมาแล้ววิ่งมา
มาเถอะนะแม่นิดเดียวก็ขอให้ได้พักนะครับนิดเดียวเท่านั้น มีความสุขครับในการวิ่งด้วยกันในครั้งนี้ครับ ในการวิ่งจับมือกันไปเลยครับด้วยความสามัคคีกันครับนี่นักวิ่งมิตรภาพครับเป็นที่เดินทางกันครับ
70 ปีหนึ่งท่าน
70 ปีครับอีกหนึ่งท่านเป็นท่านผู้ใหญ่ที่สุดให้ของเรานะครับ
เบาๆเบา
สาธารณะนี้
มาแล้วยังกลับมายัง
ยาโบ
ประกอบร่างมายังเข้าร่างมายังมันวิญญาณอ่ะ
ออกทั้งวันนะวันนี้
ร่างกายกันมากทีเดียวครับ
ทั้งวันได้
ตั้งแต่วันศุกร์อะ
ทำไม
ตั้งแต่วันศุกร์พี่ตื่น
ไม่สบายอ่ะเสียงไม่ดีมากเลย
ยังไม่ได้นอนเลย
เหรอ
ตั้งแต่วันศุกร์พี่ตื่นมาจากวัด
ตามที่สัญญาไว้นะครับวิ่งเข้าเส้นชัย
น้ำท่วม
ทำไมอ่ะ
พี่ไปช่วยที่
อ้วกด้วยเหรอ
ไม่ใช่พี่ไปช่วยน้ำ
ไม่น้ำท่วม
น้ำท่วมเหรอได้ยินว่าอ้วก
ท่วมที่ชัยนาท6 โมง แล้วก็ยาวไปเพชรบุรีตี 3 ตื่น6 โมง
ไม่ได้นอนเลย
เพชรบูรณ์เพชรบูรณ์
แล้วก็ เพชรบูรณ์ตี 3ตื่น6 โมงแล้วก็ยาวมาถึงวันเนี้ย
ถ้าใครได้ตู้เย็นแล้ว
ที่เมื่อคืนกลับเที่ยงคืน
ยก
โห
ตื่นตี 5
ไม่นั่งไม่สบายไปแล้วอ่ะเสียงไม่ดับเสียงหายไปแล้ว
ไม่ได้นอนเลย
ไม่ได้นอนไง
9อย่างดีถึงครับ9อย่างดีถึงครับนี่ท่านผู้ใหญ่ของเรา หมูครับโอ้น่ารักมากๆทีเดียว
เอาแล้วในรถไม่นอน
มันง่วงนอนบ้างไม่นอนบ้างนอนไม่หลับมั้ง
ขอเชิญนะครับวิ่งนะครับถ้าได้เส้นชัยแล้วขอเชิญ
อ๋อโรงพยาบาลยันฮีเหรอ
ได้ตามอัธยาศัยนะครับ
ที่อนุญาตให้
แต่เมื่อเช้าตอนนั่งมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน เย็นเฉียบเลยอ่ะแต่คงเป็นเพราะว่าลมฝนจากที่อื่นมันพัดมา
แถมลงก็มีชัยครับ
ตกไหมวะ เรานั่งมอเตอร์ไซค์แล้วต้องมายืนรอเด็ก แม่งถ้าตกกลางคันนี้คง เป็น
ฮะ
วิ่งก็หลายบ้าน เพื่อนะครับ ทางโยธาก็เป็นการวิ่ง
มียากินเปล่า แม่มียากินเปล่า
เดี๋ยวคุณลุงกับผมจะเป็นตัว จัดคนสุดท้ายครับ คุณวิสิตลิเกดีนะครับจากชมรมวิ่งสวนธนนะครับขอให้มาลงทะเบียนใหม่อีกครั้งนะครับไปที่จุดลงทะเบียนอีกครั้งนะครับคุณวิสิตครับลิเกดีนะครับขอให้ไปลงทะเบียนใหม่อีกครั้งนะครับ จากชมรมวิ่งสวนธนนะครับคุณวิสิตนะครับขอไปที่ จุดรายงานตัวก่อนนะครับคุณวิสิตนะครับจากสวนธนครับ เดี๋ยวพิธีการเราอาจจะมอบ overall ชายหญิงก่อนนะครับเพราะว่าเป็นรางวัลที่ใหญ่ที่สุดนะครับในถ้วยประธานนะครับของ พระเจ้าอภัยโทษแล้วก็พระราชปรียาธาเราจะมอบ รางวัลที่เป็นยิ่งใหญ่ไว้ก่อนนะครับ จากนั้นจะถึงถ้วยประธานแจกในรุ่นอายุนะครับ
ท่านปรมีพระเมตตานะครับที่ได้ ประทานถ้วยรางวัลให้กับโกพีของเรานะครับแล้วก็ตอนนี้ท่านผู้บริหารของเด็กและเยาวชนด้วยครับ
ตอนนี้กำลังเข้าสู่การมอบของนะครับ ไม่เป็นไรครับถ้าไม่มีคน รับเดี๋ยวผมรับแทนก็ได้ครับ ก็ดูนะครับว่าแน่นอนนะครับรางวัลบ้านเราดูที่ว่าได้ผลนะครับ ก่อนรางวัลผม ได้ที่
ตอนนี้ครับผู้แข่งขันกำลังเข้าเส้นชัยเรื่อยๆนะครับ
สำหรับนักวิ่งที่ติดอันดับนะครับก็ให้ไปรายงานตัวได้นะครับที่บริเวณจุดรับสมัครนะครับ อย่าลืมนะครับที่ไปรายงานตัวในกลุ่มนะครับ นักวิ่งที่ติดอันดับชิงชนะเลิศทุกกลุ่มอายุนะครับที่ยังไม่ได้ไปรายงานตัวเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะเข้าสู่ขั้นตอนของการ มอบถ้วยรางวัลนะครับ
เป็น 30 นาทีครับ
จะได้ไม่สะดุด
เราไม่ได้เดินใช่ไหม
เราจะเริ่มจาก overall ก่อนนะครับ
เดินอะไรหน้าแห้งไม่หน้าไม่มันเลยไม่มีเหงื่อเลยคุณหญิงไปไหน
ชายหญิงก่อนนะครับแล้วก็กลุ่มอายุนะครับ คุณหญิงไม่มีรายชื่อพร้อมมารายงานตัวครบก่อนนะครับก็มอบก่อนนะครับ
ไปส่วนตัว
ครับวันนี้ท่านคงเอกได้เชิญต้องกราบขอบคุณนะครับที่ท่านผู้เกียรติท่านให้ความสนับสนุนนะครับแล้วก็
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก
ผิดพลาดแต่ประการใดเราขออนุญาตว่าเราขอแก้ไขครับในปีหน้าครับเราสัญญาว่าจะมีปีหน้า
ข้างนอก สดใสข้างในก็ติ้ง
มีแน่นอนครั้งที่สอง
ครั้งที่สองครับครั้งที่สอง
2556
ครับผม
มาถึงวิหารคนเดียว
ต้องขอบคุณสถานีช่างด้วยนะครับที่มาเป็นผู้ร่วมจัด งานในวันนี้ยังประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็มีสปอนเซอร์มาอีกหลายงานนะครับ งานสปสครับ
พี่เขาถ่ายส่งให้พี่ก็ได้
ท่านผอ.นนท์ครับท่านผอ.นนท์ครับ มีญาติรอพบครับ หน้าเวที ท่านผอ.นนท์นะฮะญาติรอพบหน้าเวทีครับ ทุกอย่างให้อภัยหมดแล้วครับขอเชิญหน้าเวทีครับ
ได้แล้วได้แล้ว ขอบคุณมากครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ฝนเวลาคุณลุงเขาลง
ครับแฟนซีเข้ามาอีกหนึ่งท่านครับผม
อยู่ได้ไหม
กระต่ายสีชมพูนะฮะ
ขอ